ใครมีปัญหานี้มั่ง ร้านนวดของเราร้านสปาของเราตั้งราคาก็ถูกถูกถูกกว่าชาวบ้านตั้งเยอะ หรือว่าราคาก็แบบว่าราคาถูกมาก ทำไมทำไมยังมีคนมาต่อราคาเราอีก เพื่อนๆคะ มาฟังคลิปพาขวัญค่ะ ขวัญอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของของการตั้งราคา เอาให้ลงรายละเอียดให้จนแบบเพื่อนๆเข้าใจเพื่อนๆเห็นภาพ นักธุรกิจที่นวดเก่งแต่ว่าไม่ค่อยเข้าใจธุรกิจมาฟังคลิปนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆรีบไปเปลี่ยนราคาด่วน เพื่อนๆ หลักจิตวิทยานะ ไม่ต้องหลักจิตวิทยามาสังเกตตัวเองเรามาสังเกตตัวเองดูว่าสิ่งที่ขวัญพูดนะถูกไหม ผู้คนน่ะ อยากซื้อของถูก แต่ชอบของแพง ย้ำอีกครั้ง แม้กระทั่งเรา เราอะอยากซื้อของถูก แต่เราชอบของแพง ไม่มีใครชอบของราคาถูกค่ะเพื่อนๆ แต่อยากซื้อของถูก <laughs> งงไหมไม่งงนะ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนๆ เราอะอยากซื้อของถูก เราอยากซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมตอนมันลดราคาเพราะมันถูกลง แต่ทำไมเราชอบกระเป๋าแบรนด์เนม เพราะมันแพง เพราะเมื่อไหร่ที่พูดถึงคำว่าแพง มันไม่ได้แบบว่า แพงโดยไม่มีเหตุผล ทุกคนมีจิตใต้สำนึก ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจอยู่แล้วว่าของแพงเป็นของดี ทุกคนรู้ว่าของถูกไม่ดีของฟรีไม่มีในโลกของแพงเป็นของดี ทุกคนรู้ว่าการที่เขาจะแพงได้เขาจะต้องมี อะไรที่ดี มีคุณภาพที่ดี เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคะ ถ้าเมื่อไหร่ร้านเพื่อนๆ มีราคานวด เอา เอายกตัวอย่างนะ ในร้านคุณอะสี่ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยห้าร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยห้าร้อยสี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบคนเขาจะมองเป็นคุณอีกเกรดหนึ่งเลย เขาจะมองร้านนวดของคุณเขาดูราคาปั๊บเขาจะเขาจะ judge เขาจะแบบเขาไม่ได้ judge หรอกเขาไม่ได้ตัดสินหรอก เอ๊ะหรือตัดสิน <laughs> เขาจะสมองมันจะทำงานแบบว่ารวบรวมราคานี้ไปอยู่กับในเกรด ต่ำๆทันที แต่ ถ้าหากคุณตั้งราคาปั๊บให้ร้านคุณนะมีราคาเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยและมีบางตัวสี่ร้อยห้าร้อยเพื่อนๆเขาจะแบบ รู้สึกดีทันทีเขาจะมองคุณเป็นอีกเกรดหนึ่งทันที เพราะฉะนั้นค่ะ เพื่อนขวัญคนไหน เพื่อนสาวเพื่อนๆทั้งหลายที่กำลังทำร้านนวดกำลังเปิดร้านนวดอยู่ ตอนนี้นะคะ ทำราคาอัพราคาของเดิมที่ราคาสี่ร้อยห้าร้อยถ้าคุณกลัวคุณตั้งไว้ก่อน คุณเพิ่มราคาใหม่ คุณเพิ่มเมนูใหม่ๆนะ ราคาสูงๆไปเลยนะ นึกเมนูไม่ออก เขียนมาหลังไมค์เลยค่ะ เพื่อนขวัญรู้ว่าขวัญใจดี เขียนมาหลังไมค์ขวัญนึกเมนูให้ ขวัญตั้งชื่อให้วิริศมาหลาให้ขวัญอยู่ในวงการนี้ เดี๋ยวขวัญตั้งชื่อให้คุณ เพื่อให้คุณอัพราคาได้ เพื่อให้คุณสามารถที่จะทำร้านนวดของคุณให้เป็นราคาสูงได้ เพื่อนๆจำประโยคนี้ของขวัญไว้นะคะ เวลาคุณตั้งราคา ทุกคนอยากซื้อของถูกแต่ชอบของแพง ไม่มีใครชอบของถูกเพื่อนๆแม้กระทั่งเรา แต่แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณตั้งราคาร้านนวดคุณให้เป็นของราคาถูก คุณจะดึงดูดลูกค้า ขวัญจะใช้คำไหนดีเนาะ คุณจะดึงดูดลูกค้ากลุ่มที่ค่อนข้างขาดกำลังในการ ในการ จับจ่ายใช้สอย คุณจะดึงดูดลูกค้าที่ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่ขาดกำลังในการจับจ่ายใช้สอยที่เขาเป็นนิสัยเขาอะส่วนใหญ่จะเป็นถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือนิสัย poor mindset ที่แบบว่าเขาบริหารไม่เก่งบริหารงานไม่เก่งบริหารเงินไม่เก่งบริหารชีวิตไม่เก่งชีวิตเขาก็เลยมีแต่ปัญหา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  มันก็เลยทำให้เขามีเงินน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อย คนกลุ่มนี้มีค่าใช้จ่ายมีเงินไม่พอค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นคุณจะดึงดูดลูกค้ากลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มคนจนก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้ากลุ่มมีฐานะหน่อยเขาจะไม่เข้าร้านเพราะเขาจัดเขาตัดสินไปแล้วว่าร้านคุณเป็นร้านประเภทสำหรับ คนจนเข้า เพราะฉะนั้นเพื่อนๆขอร้องล่ะ ตั้งราคาให้สูง เรามีคุณภาพ เรานวดดี คนไทยเรานวดดี คนไทยเราแก้อาการ คนไทยเรานวดเพื่อสุขภาพ เราทำนวดให้ราคาสูง เพื่อ ให้ลูกค้ากลุ่มดีๆเข้ามากลุ่มที่มีเงินคุณจะได้ไม่หมดกำลังกายหมดกำลังใจ นะคะเพื่อนๆ ฝากไว้หลังไมค์มาหาขวัญได้ว่าพี่ขวัญตั้งเมนูให้หนูสองสามเมนูที่ให้ราคาแพง ทำได้แล้วคุณจะมั่นใจมากขึ้นเพื่อนๆคุณนวดร้านแพงกับนวดร้านถูกอ่ะคุณก็จะภูมิใจว่าคุณทำงานร้านแพงฝากให้เพื่อนๆนักหมอนวดนักธุรกิจนวดทั้งหลายนะคะเอาไอเดียขวัญไปใช้ไปปรับไปเปลี่ยนดูนะเข้าใจแล้วนะว่าทำไมมนุษย์ถึงชอบของแพงของแพงเป็นของดีเรานวดดีเราตั้งราคาให้เป็นราคาแพงได้เลยค่ะเพื่อนๆเพื่ออัปเดตเราเองอัปเดตร้านให้ดูดีนะ เพื่อนๆค่ะมาเคลียร์กันอีกนิด เวลาขวัญบอกว่าเราต้องตั้งราคาให้แพงอ่ะไม่ได้แปลว่าแพงเวอร์วังนะแต่ขวัญเห็นปัญหาของ ของร้านนวดไทยที่อยู่ในเนี่ยในเดนมาร์กในสวีเดนอะไรเนี่ยค่ะก็คือว่าร้านเราอ่ะตั้งราคาถูกกว่าชาวบ้าน เพื่อนๆเพื่อนๆไปดูร้านนวดฝรั่งเนี่ยนี้เรามีเว็บทรงเว็บไซต์เราหาได้ของเขาอะชั่วโมงเริ่มขึ้นเริ่มต้นที่เจ็ดร้อยแปดร้อยนะเพื่อนๆมีบางคนฝรั่งบางคนที่ขวัญเคยทำคลิปลงอะนวดไทยชั่วโมงละพันหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นค่ะที่ขวัญบอกว่าตั้งราคาให้แพงไม่ได้แปลว่าให้แพงเวอร์วังชั่วโมงละสี่ห้าพันโครนนะคะแต่ขวัญหมายถึงว่า พอแล้วชั่วโมงนึงสี่ร้อยห้าร้อยอ่ะเพิ่มอัพราคารับขึ้นอีกหน่อยหกร้อยเจ็ดร้อยก็ได้ค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะความหมายที่ขวัญหมายถึงเวลาตั้งราคาให้แพงนะคะ นะคะฝากไว้ค่ะป้าขวัญค่ะ